หนาวพี่น้องผมครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้ามีและกตะลุยตลาดแตกคลองช่องอีสานบ้านข่อยเองมื้อนี้คือคืนที่สุดในรอบปีพี่น้องผม คือคืนที่สุดในรอบปีแล้วนะพี่น้องเนาะมากับมาพ้อของแปลกของประหลาดเลยพี่น้องอันบ้ามีบ่เคยพ้อวานปลาซิวมาถามเพิ่นเถียงพร้อมแปรตายอันนี้ อันนี้มันปลาซิวอยู่นี่แม่นบ่เอา
จ้ะ
อัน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 นี้นี่แม่นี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 ่
นี่ปลาปลาหมูค่ะ
เขาเอิ้นปลาหมูว่าซั่นพี่น้องมัน
เศร้าบาท บ่ค่ะสี่สิบ
ปลาหมูท้องว่าซั่นละอันนี้เลยครับผม ปลาห้ากล้วยพี่น้องผมปลาห้ากล้วยเอาเบิ่งเอาพี่น้องซบเท่าไหร่ล่ะปูเป้
อูได้มันบ่จ้ะ สี่สิบบาทได้
ซบละสี่สิบโอ้ยพ่อกินสิตายครับพี่น้องผมแจงเป็นหมอพี่น้องเลย อืมแจงเป็นหมอ โอ้ย
ปิ้งค่ะตำหมกตัว
ปิ้ง
มันสิแซ่บขึ้น
ปิ้งดีๆเนาะพี่น้องเนาะ
คือกันล่ะจ้ะ แซ่บกว่า
พอสามนิ้วมีแตะตัวใหญ่ๆ เอาไปปิ้งว่าสั่นแม่ค้าว่าเอาไปปิ้งว่าสั่น
ตำหมกตัว
แม่นครับผมมันย่ำนี่มันต้องปิ้งแล้วก็กินกับตำบักทั่วเนาะครับเนาะ
ไข่ประกอบค่ะ
ตามออเดอร์บอกได้ไหม
อันอันอันนี้อิหยังก่อนครับบ่าวเต้
ส้มเขียวหวานครับ
สมเขียวหวานมีออเดอร์มาเข้าไปส่งฮอดหมองโอ้ มีเดลิเวอรี่ประมาณว่าคุณสั่งมาเราจัดให้ ครับผมกับบ่าวเต้เนาะครับบ้านซองอยู่ไสบ่ฮู้บ้ากับบองเพชรพี่น้องผม บักเออบอนไส้กับบองเพชรไปหาเพิ่นได้ ตะเกาเจ้านี่มีตะของปลาเด้พี่น้องนี่นี่อันไหนแปลกๆเราเสียวมาตลอด มันต้องมีบ่มีเล็กก็มีหน่อยนั่นบอกแล้วพี่น้องผมอันนี้เขาเอิ้นหยังเฉียดจิ้วโม่บ่ครับผม โอ้เฉียดเจ้าหน้าซบเท่าไหร่
ห้าสิบบาทจ้ะ
อุ้ยห้าสิบบาทได้บักหลายอุ้ยปานได้ฟรีพี่น้อง เฉียดเจ้าหน้าพี่น้องผมเบิ่งทองขาวๆนี่เห็นบ่ เฉียดเจ้าหน้าสิเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปาดเพิ่นไปสอดเอาจังไดพี่น้องห้าสิบบาทเฮ็ดจังไดกินเหรอ เอาแม่นบ่ครับเอาหรอบ่ โอ้โอ้ซื้อเพิ่นแล้วครับเพิ่นซื้อเพิ่นแล้วซื้อบ่ได้ครับเพิ่นเอาแล้ว เพิ่นเอาแล้วเพิ่นเอาแล้วพี่น้องผมเพิ่นเอาแล้วโอ้ยคันสั่นข่อยก็ของเอาพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาเอาคุณแม่เอาไว้คันข่อยจับเรียนนี่บ่เป็นจังซี่เด้ เอาครับอุ้ยสมผักพี่น้อง สมผักสมผักอีหยังนาง
เติมผักกาดจ้า
อุ้ยสมผักกาดพี่น้องผมอุ้ยตายไว้กรีดอันนั้นอีหยัง หึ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 คือ เอาอยู่ซื้อกับเผาใหม่มาขายสมบัติคุณแม่ มีตะบังงามๆพี่น้องเอ้ย
จ้า
มีตะบังงามๆพี่น้องผม บังขอหลามเป็นถาดเลยพี่น้อง อืม ตาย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 ผักกระเดาผักกระเดาหวานบ่ครับผม กระเดาหวานว่าสั่นพี่น้องกระเดาหวาน กระเดามันเขาเขาเอิ้นว่ากระเดามันเนาะพี่น้องนะมีได้ทั่วไป เขากำเขาไล่เบอร์รี่ ผักปลูกเอง ผักบัวเอาไปเฮ็ดอ่า สมผัก พูดนะ นี่แหละของแท้พี่น้องต้องเป็นตลาดแนวนี้บ้ามีว่ามันสุดยอดแล้วหาเบิ่งยากล้วนตลาดแบกกระดินครับผม ครับผมพี่น้องครับมันเป็นจังสี่เอาน้องหิมได้หยังน้องหิม
มันใหญ่อยู่สะเดา
น้องหิมได้ปู น้องหิมได้ปูพี่น้องผม ขุดเลิกวันไหนล่ะจังได้ตัวหนึ่งนี่ปูหินซ้ำ เออมันสิเลิกอยู่เด้นี่กว่าสิได้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วมาขายถุงละห้าบาทมันสิคุ้มเอา ทบเท่าไหร่นี่เศร้า ถุงละเศร้าบาทเบิดคู่ถุงเป็นบ่ครับ โอ้เศร้าบาทเบิดคู่ถุงเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ ปูหากันหาบ่ได้ก็มากินกับน้องหิมเนาะครับเนาะเป็นปูพี่น้องผม อันนี้นี่ผู้ใดมีหนูนี่ต้องบอกเลยเนาะคุณพี่เนาะ ผู้ใดมีหนู ผักขมกองละ สิบบาทพี่น้องผมขันเฮาหาบ่ได้ทุกอย่างมันบ่แพงจักเม็ดพี่น้องเอาไปขัวใส่หนูโอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ เอาไปขัวใส่หนูพี่น้องผม เป็นการลุยตลาดที่สุดยอดพี่น้องเลย โอ้ยผักขมข่อยอ่อนซ้อนนี่ข่อยสิไปหาหนูอย่างไรข่อยไปยามบ่วงอยู่พี่น้องบ้ามีไปยามบ่วงอยู่
เอาซื้อไปสักคนจังไปหาหนูที่หลังอ่ะ
ซื้อไปซะก่อนไปหาหนูที่หลังเข้าสูตรแม่นบ่ครับ อืม
ครกเจ้าเก่าค่ะ
ขนมโคกเจ้าเก้าแซ่บแซ่บพี่น้องผมพุ่นนะ อื
มันสร้างๆอยู่ส่งงวดซอย
มบ่ธรรมดา ครับผม มีหลายใส่ให้เลือกเนาะพี่น้องเนาะมีหลายใส่ให้เลือกเป็นตะกินตะกินบักแตงคือคือฟังนี่ ขนาดบ้านมียางฟังเดียวเด้นี่อันนี้ก็สิขาดแล้วกองละเศร้าคันเดาบ่ผิดพี่น้อง กองละเศร้าคันเดาบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ ไป เข้าไปเบิ่งกัน อ่า หมวกแน่ เกือบแน่นะพี่น้องนะหมวกแน่เกือบแน่คู่ละห้าละสิบ เออ หัวเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย สั่งสั่งมาไปพอค่ะ ยังบ่ได้สั่ง
หัวเท่านั้นล่ะ
เอาก็เข้าใจอยู่
หัวนี่บ่ หัวทอเห็นล่ะ
มันต้มว่าสิเอาคันแต่ว่าคันหัวเฮาก็คันหัวเฮาก็ได้ย่าง ห้อมสีขาดแล้วเด้อพี่น้องเด้อหมูห้อมสีขาดแล้วตะเว้นแดงตะเว้นมา ตะเว้นแดงตะเว้นมากระเพาะเครื่องในรวมเฮามี ใส่อ่อนพี่น้องผม บู๊ยบักใหม่ผู้ใดโอ้อันนี้เป็นแผงของบ่าวเต้เนาะครับเนาะเป็นแผงของบ่าวเต้บ่าวดีกับบ่ท่านว่างเนาะพี่น้องเนาะหลังจากไอ้นี่ตอนรู้ว่ามื้อนี้ได้ไปใส่บ่ลั่น เอา ไปเฉียง ไปเฉียงหน้าพี่น้องไปเฉียงหน้ากล้วยน้ำว้ากล้วยส้ม กล้วยน้ำว้ากล้วยส้ม
มีผู้ไปเอาหรอบ่ใหม่ว่าซั่นบอกเจ้าโดนแล้วบ่เนี่ย
ปู ผัก ซี่ผักบัวมีหอดข้าวต้มพี่น้องเอ้ย นี่ละเขาเอิ้นว่าข้าวต้มมัดเนาะครับเนาะ เป็นข้าวต้มมัด เป็นบังข้าวหลามเป็นอ่า อืมเอาคักๆเนาะครับเนาะ
ถุงอันนี้ห้องหมด
เอาให้มันคักๆ โอ้ยทางพี่ก็น่าสนใจห้วยเพราะแย่อันนี้แค่ที่เขาสีนางจังไดจังอยู่รถบาทนี่อยู่ให้ไผนั่ง ฮะ เอาเอามาใส่ขวางเหรอ โอ้เอามาใส่ขวางเพราะแย่หาปันเฮาเนาะครับเนาะต้องต้องเข้าใจครับเพราะว่าสายนี่สายลุยสายโน่สนโน่แค่เนาะครับเนาะเอา โอ้ปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง ผักซี่ผักบัว เขาเอิ้นว่าเป็นตลาดแบกกะดินซึ่งโอ้น่า ชื่นชมน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งละพี่น้องผมคนเริ่มจะหลายขึ้นวัคซีนเขาก็ได้รับกันเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มันก็เลยว่าทุกคนคิดว่าเจ้าของป้องกันแล้วมันก็ดูดีปลอดภัยแต่ว่าเขาก็ยังต้องสวมแมสตลอดเวลาเป็นการป้องกันเลยครับ โลจักบาทครับผม
โลละร้อยจ้า
โลละร้อยปลาดุกหน้าเนาะพี่น้องเนาะงามๆหาใส่ได้พี่น้องผม
ครึ่งโล
อืมไอ้พี่กันนี่มีผู้เอาไปนี่ ไม่เปี้ย นี่นะบ่ท่านเอาเด้อ
ย่างย่างย่าง
เอาข่อยเอาเด้อ
ครับผม
อ่าโอเคบ้ามีจองมักแบบนี้พี่น้องนี่ นี่มันได้ร่วมบาทเข่าปั้นหนึ่งเนาะครับเนาะ อืมเข่าปั้นหนึ่งดึบลงไปโทษนะครับเด้อ เอา ได้
ห้าสิบตา
ยิงดากก็มีพี่น้อง
ยิงได้เลยจอง
ยิงดากฮะ
จองแล้วสองอัน
ของป้าเอาบ่
เอาแล้วนี่
โอ้ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ตัวเอาอันไหน ไม่นึ่งนี่
มีหัวมันไว้บ่เอาเอาเอาไม้นั่นล่ะ
อันนี้หัวมันโอ้อันนี้หัว
ครับสุกๆหัวมัน อืมปิ้งไก่บ้านพี่น้องผมน่าสนใจที่สุดเดี๋ยวบ้ามีภาพไปเฮ็ดไก่อบภูเขาไฟ เลี้ยงจังได้กับไม้เบิดทงแท้พี่น้องมื้อนี้เพราะว่าเฮาการันตีว่าต้องใส่เฟียงเบิดทงเนาะพี่น้องเนาะ หน้า
โอ้โอ้ยไม่เกี่ยวเด้อ
ครับหน้าไผหน้ามันล่ะครับบาทนี้ไปดับเอาข้าวจี้ก็มีเนาะครับเนาะข้าวจี้ก็มีถ้าไข่ย่างดีก้อนละห้าบาท แม่นบ่ครับผม ครับก้อนละห้าบาทพี่น้องผมนะคุณแม่คุณแม่ได้อีหยังล่ะครับ
ค่ะคุณแม่ได้เงินจ้า
คุณแม่ได้เงิน
อ่า
ผู้อื่นมาตลาดมาเสียเงินแต่คุณแม่ได้เงิน
จ้าได้เงินค่ะ
มันแปลว่าจังไดครับ
อาแม่มาเก็บค่าตลาด
อายุซื่อๆคนก็ให้เงินหั่นนี่พี่น้อง
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
อ่ะ
ไม่เป็นไร
อุ้ยคุณแม่ท่านนี่ประหลาดที่สุดแล้วพี่น้อง
ค่ะไม่ต้องลาด
หมูกะสิเบิดอีกแล้วโอ้คันแม่นมาสวยก้อนนี่แม่นบ้าวมีบ่ท่านพี่น้องเอ้ย
โอ้ยก้อนนี่บ่ทัน
ครับคันแม่นมาสวยก้อนนี่บ่มีสิทธิ์ท่านผู้ละสองสามโลพี่น้องผมปานแจกฟรีดี
เนื้อแดงหนึ่งร้อย
นั่งกงนั่งกวักก็คือบ่มีเฮ้ยป้าที่โท พี่น้องผม โอ้ยหาเอ้ย มกอีหยังบุนี่พี่น้อง มกไก่ขึ้นซื้อลือซ่าเด้ มกไก่ขึ้นซื้อลือซ่าปลาไปเอามาจากป่ากล้วยเงือดคือกันเด้หมู่บ้านนี่แต่เบิ่งคอยสิเสกปลาให้เบิ่งว่าซั่น ทอดจวดจวดอยู่คุณพี่น้องคุณแม่นิ้วเฮา อันนี้ซีนเนาะครับเนาะ ซีนไม่ละ ไม่ละยี่สิบพี่น้องเอาอัน ค้ำเขามา
เออเจ้าบาทนะสิ
ครับปั่นใหญ่ๆจักหน่อย นี่เศษหมูเศษไก่นี่
เศษไก่จ้า
อ๋อนี่ไก่เหรอ
แม่นทั้งไก่ทั้งหมู
อ๋อเออเป็นเทิงไก่เทิงหมูพี่น้องผม นี่แซ่บนี่ว่ามีบอกกินกับเหล้าที่สุดแล้วพี่น้องผมกินกับเหล้ามันเป็นที่สุดของที่สุดของแก่แล้วเนาะพี่น้องนะ นี่ของคุณยายนี่ข้าวนอกข้าวนมเฮ็ดเองแม่บ้านของกับเปอพี่น้องผม ไอ้นี่ อือหือพี่น้องผมเต็มเต็ม ผู้ลงคนอาจสิคิดว่าเป็นมันเจียวพี่น้องผมแต่บ้ามีคิดว่ามันบ่น่าสีแมน
บัวหิมะค่ะ
นั่นมันต้องมีสีเอื่นว่ามีเอื่นแต่มันเจียวมาโดนโดนถือกด้ากะมาพองนั่น ของคนบ่เคยหูเคยเห็นเนาะพี่น้องหัวแนวนี่บ่แม่นมันเจียวมันสิเป็นมันก็ว่าบัวหิมะว่าซั่น
บัวหิมะ
ครับผม ก็จำเป็นต้องเสียเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ ครับ
บัวหิมะ
ปลาซิวก้อยบ้าวสมมาเอาไปก้อย ครับแล้วมานี่ก็เป็นปลาหมูทองอีกแล้วแม่นบ่ครับ
จ้า
ปลาหมูทอง ไปหามาแตาใส่ละคุณแม่คือได้ปลากล้วยหมูนี่
มาจากซีค่ะ มาจากซ
โอ้ยีมาจากซี่เอาอันปลาอันนี้มาไว้นี่ตัวปลาอีหยังก็ปลาอันนี้นี่นี่นี่
ปลาหักกล้วย
อืมมันเหมือนปลาซิวอ้าวนะแต่ไม่ใช่ นี่พี่น้องเบิ่งการตัดแต่งของเพิ่นจานละเท่าไหร่ครับ
จานละยี่สิบค่ะ
จานละยี่สิบพี่น้องผมห่วยมีเงินร้อยหนึ่งนี่แจก เฮ็ดสุกๆแล้วแจกให้บ้านได้ผลตัวนี้
ได้ได้ค่ะเนาะ
ครับผมมามามาบ้ามีว่างให้นี่พี่น้องนี่ นี่ เป็นจังไดพี่น้องผมน่าสนใจได้ภาพหน้าปกแล้วงามๆพี่น้องเลย อืม เราขึ้นซื้อเรื่องปลาแดกตัวคุณแม่คุณพ่อ ขึ้นซื้อเรื่องปลาแดกถุงละเศร้าหาเออหกถุงร้อย ยังได้อยู่บ่คือจังได ถุงละเศร้าได้คือเก่าน่ะสำหรับคุณแม่บอกแล้วครับกระบองแรกสร้างกันยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าบักกะโทกโลก อ่าอันเชียอยู่นี่บ่เรียกน้อยปิดเรียนเบิดหรอบ่เห็นบ่เห็นมันสุกจักเถื่อคุณพ่อเชียนี่ อันนี้เขากำของคุณพ่อเองบ่ ซบเท่าไหร่
ถุงละสี่สิบห้า
ถุงละสี่สิบห้าเป็นข้าวกำแท้เนาะพี่น้องเนาะปลูกเองไร้สารพิษออร์แกนิกล้วนๆพี่น้องผม อืมบ้าวสวมขายหยังครับผมลูกชิ้น
นี่แหละครับขายลูกศิษย์
โอ้พี่น้องผมทวนทวนเนาะ
กับผัก ขายทวนๆเย็นๆจังซี่
แนวแก่แนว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 แก่มีหรอบ่แนวแก่มี
มีไหวเอื้อ
นี่
<laughs>
มีแนวแก่เนี่ยเห็นว่าก็ได้ ไปเฉียงหน่อยเนาะครับเนาะอืมเอาไปใส่เบ็ดเขาว่าเขาคือว่าใส่เบ็ดย่ามีดีแท้เบ็ดไอ ใส่ตุ้มบ่เย็น ไปเฉียงหน่อยเอาไปใส่ตุ่มว่าสั่นพี่น้อง อืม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  กาดหิน ก็พอได้กินนี่จังเป็นปลาร่วมเขาเอื้อน เหมาะสำหรับการอูเนาะครับเนาะอันนี้สิเหมาะสำหรับการอูพี่น้องผม ครับแมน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 บ้าวสม เหมาะสำหรับการอูหมกไก่ เอ่อหมกไก่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้พันเป็นซุปบักมี่
อือประมาท
บะมัดหรอก แกงหน่อไม้ ใส่บักบวบบักบวบก็ยังมีพี่น้องเอ้ย บักบวบก็ยังมี บ้าบ่ได้หายาก ปิ้งไปเฉียงพี่น้อง ปิ้งไปเฉียง ว้ากับตำบักทั่วโอ้พี่บ่ดูเบิดเนาะคุณแม่อันนั้นอีหยังล่ะครับผมบักแอปเปิลบ่
บักแอปเปิล
อืม
กินแม่บักแอปเปิลมึง
อื มบักแอปเปิลคุณแม่จานบักงามนี่ครับผู้ใดฮู้ว่าอีหยังก็บอกมาเด้อครับเด้อ ครับผม เห็ดขอนแกงแซ่บๆใส่บักบวบเนาะพี่น้องเนาะคือสิบ่ธรรมดาละบ่าวมีว่า อันนี้อีหยังบุนี่กินได้บ่ครับ
ของหวานผู้เฒ่า
ของหวานผู้เฒ่าเอ้ามาสร้างว่าแต่แข็งกระดอ มากพอนะ มากยังเหมือนเดิมคือเก่าราคายี่สิบบาทพี่น้องผมอิ่มเบิดครอบครัวต้มดีๆใส่น้ำปลาแดกป่นลงไปใส่บักเขียห่าเอ้ย อ่ะไปพี่น้องผมอ่ะครบคันซ้ำนี่บ่ บ่ให้เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าละพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง อ่ะผิดพลาดประการใดบ้ามีขอโทษเข้าไปเด้อพี่น้องนะแดดมาแล้วแจ้งมาแล้วบ้าวเกาหลีไปใส่เนาะบ้าวเกาหลีนี่พี่น้อง โอ้ บ้าวเกาหลีบ่มาครับพี่น้องผมได้อำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงผู้เดียวนะพี่น้องเนาะฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อส่งไปพี่น้องเฮาอยู่ทางอื่นทางไกลในประเทศต่างประเทศเบิ่งกันนำเนี่ยพี่น้องผมตลาดแบกกะดินตลาดที่แบบนี้หาเบิ่งยากพี่น้องผมอีกในหนึ่งเขาว่า street market เนาะพี่น้องเนาะเอา ไปพี่น้องผมพ้อกันทุกอาทิตย์นั่นละพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ